ครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่สาม สิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ มานะครับพบพ่อเจงครับมื้อนี้อยู่ตลาด บ้านห้วยฝ้ายครับ อำเภอตะการจังหวัดอุบลครับ เดี๋ยวพาฟังเบิ่งอัปเดตเบิ่งในสนามเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับก็อึ้งครับ อ่าเดี๋ยวพาอัปเดตเบิ่งในสนามเนาะ ฟังเบิ่งราคาควายบางกันราคาควายตัวจักบาทเนาะตัวนี้เนาะ จักบาทครับคุณควาย ห้อง สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นห้าพัน ตัวแม่ครับตัวแม่ สามหมื่นห้าพันครับ สายเลี่ยงครับ สามหมื่นห้าพันสายเลี่ยงควายบ่หลายเด้อ ตลาดเป็น อ่าเน้นกับเขาวกับเขาวหลาย ตลาดโคกระบือครับอำเภอตะการจังหวัดอุบลเนาะมีทุกวันเสาร์จัดจัดทุกวันเสาร์ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งโซนงัวนะครับเนาะ อันนี้โซนงัวครับงัวทางในเนาะ มาเลือกซื้อเลือกชมเลือกหากันได้อครับเด้อ งัวรอครับโซนงัวรอ โอ้รอรอแดงๆนี่กำลังลงรถ เจ้าบาทบ้าน
เออทอดบ่
ห้องเจ้าบาทอะไรนี่แนวนี่
บ่จักลูกพี่เพิ่น
โอ้พี่เพิ่น
เออ โอ้นี่ยืนเธอเลยอยู่พุ่นบ่มาง่วงโทรบ่รับปล่อยสิบ่
หมื่นแปดพันหาบ่ หมื่นแปดพันหา ต่อรองได้ต่อรองได้
หลังมันยืนเมาเซ้ยอยู่ดี
แกอยู่อีนี่ก็ดี
อ๋อลูกพี่ซ้ำไงอ่ะ
แพ็คคู่แม่ราคาเท่าไหร่ก็
ราคาตัวละหมื่นน้อยๆนี่ล่ะ
หมื่นเท่าไหร่ก็
ตัวนี้หมื่นสามพันห้าตัวนี้ หมื่นเอ็ด
หมื่นสามพันหากับหมื่นเอ็ดเด้อครับเด้อพ่อแม่ครับ
ว่าแม่
แม่สาวน้อย
ไล่ใส่กันโลดเออแม่สาวน่ะ
สาวน้อยสายเลี้ยงสายเลี้ยงสายเลี้ยง ราคาได้อยู่ดอก
ราคา
ราคาเปิดราคาเปิดราคาห้องครับราคาห้องไว้
ย่อมเยาพอฟัง
ราคาขายพอเรามีหรอก บ่แพงหรอกครับงัวถือช่วงนี้ซื้อเลี้ยงได้อยู่ สำหรับสายเลี้ยง
เขาซื้อไปเลี้ยง มาเด้อป๋าขาย
ร่มเย็นดีนะ อ่าอีกฝั่งหนึ่งครับ มีสองฝั่งครับสองเส้น บรรยากาศบรรยากาศ ฝนบ่ตกครับบรรยากาศดีหลายมื้อนี้